สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงสายๆนะครับ วันอังคารที่ 17 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ จะมาลงแนวทางสูตรที่เข้าให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางในงวดต่อไปนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับหลายๆท่านก็น่าจะทราบผลเรียบร้อยนะครับรางวัลที่1นะครับผมก็คือ931446เลขท้าย2ตัวล่างออกเบิ้ลอีกนะครับคือ44เนี่ยหลายๆท่านก็ ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับแม้แต่สูตรผมเองที่ลงให้ก็หลุดไป หลายสูตรนะครับ งวดก่อนก็เพิ่งจะออก66งวดนี้44อีกนะครับ แต่ก็มีหลายท่านที่ถูกอยู่นะครับแต่ก็คงจะไม่มากนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาลงสูตรว่ามีสูตรไหนบ้างที่เข้านะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เมื่อวานก็ต้องยอมรับนะครับผมว่า ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับที่ไม่สามารถผ่านด่านไปได้นะครับก็ถือว่ายาก นะครับงวดที่ผ่านมานี่ถือว่ายากนะครับ สูตรในชุดสรุปนะครับ ก็เข้าแต่ตัวเด่นเลข4นะครับแต่ไม่มี44นะครับมีแค่9484นะครับ แล้วก็ไม่มี46นะนี่มีแต่86นะครับ96นะครับไม่มี46ก็ถือว่า ผิดพลาดเนาะชุด3ตัวก็มีแต่494นะครับ ชุด2ตัวล่างก็หลุดนะครับ หลุดหมดนะครับมีแค่44 48 49นะไม่มี44งวดนี้ก็ถือว่า ผิดอีกงวดหนึ่งนะครับ ส่วนเลขไหลก็ไม่มาเลยนะไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะครับก็ไม่เข้านะครับโอ้มันไปคนละทิศละทางเลยนะครับ สูตรที่เข้าก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ สูตรวิ่งบนตัวเดียวที่ชน2สูตรสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะครับ ออก4 4 6นะครับ4 4 6เข้าเฉพาะสูตรที่1นะครับสูตร ที่2ก็หลุดนะครับ สูตรที่1เนี่ย สูตรที่1เนี่ยเข้าที่ เลข6นะครับ สูตรที่1เข้าที่เลข6สูตรที่2นี่หลุดนะครับไม่เข้า สูตรนี้เดี๋ยวผมค่อยไปคำนวณให้ดูนะเพราะว่ามันบวกกันหลายหลักอยู่นะครับ หน่วยล่างหน่วยบนตัวเดียวก็หลุดนะครับก็ไม่เข้านะครับ4 4 6นะครับ หลุดเยอะนะ ไอ้สูตรที่หลุดเนี่ยก็ผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาลงเฉพาะสูตรที่มันเข้าแล้วกันนะครับ เพราะสูตรที่หลุดนี่เยอะมากนะครับ มาดูสูตรที่มันเข้าก่อน 2ตัวล่าง4ชุดตรงนะครับเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับ เข้าเฉพาะหลักหน่วยล่างเลข4นะครับ หลัก10ไม่เข้านะครับหลัก10ไม่เข้า หลักหน่วยที่เข้าก็วิธีการคำนวณตามนี้นะครับหลักหน่วยล่าง2ตัวนะครับ สูตรวิ่งบนง่ายๆสูตรนี้ก็เข้าที่เลข4ออก4 4 6นะครับ สูตรนี้มันคำนวณไม่ยากนะครับก็คำนวณได้เลยนะครับ4 4 6แล้วก็2ตัวล่าง4 4ใช้หลักร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยล่างแล้วบวก6คงที่นะครับ หลักร้อยบนเลข4บวก10บนเลข4บวกหน่วยล่างเลข4แล้วบวก6บวก6คงที่นะครับ3 4 12ครับ12 12บวก6ได้18ได้8ได้9นะครับได้8ได้9ว่าไม่รู้จะมาไหมในงวดต่อไปนี่นะครับ บางครั้งพอจะตามบางครั้งมันไม่ออกก็มีนะครับ ส่วน10บนหน่วยบนง่ายๆเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับ เลข6หลัก10ไม่เข้านะหลัก10นี่หลุดนะครับเลือกไม่ถูกอีกนะครับหลัก10 4 4 6นะครับ4 4 6หลักหน่วย ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวก4คงที่นับไปทีละ1 5ตำแหน่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที2ตัวล่าง2ตัวล่างชุดเดียวเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับ2 4เข้าเฉพาะเลข4นะครับเข้าเฉพาะเลข4 4 4หลัก10หลัก10ไม่เข้านะครับ หลักหน่วยตัวเดียววิธีการคำนวณตามนี้นะครับดูตามนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปคำนวณให้อีกทีเพราะว่า มีข้อสูตรข้อมูลเก่าที่ผมทำไว้นี่เข้าอยู่หลายสูตร ส่วนสูตร6ตัวตรงๆรางวัลที่1นะครับเข้าเฉพาะหลักแสนนี่หลักแสน ก็ใช้ได้นะครับ เวลาที่ท่านผู้ชมจะไปหยิบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าหลักแสนมันเดินนะเราก็ต้องไปหยิบหลักสลากที่มีหลักแสนที่เป็นเลข9ท่านผู้ชมถึงจะมีโอกาสถูกรางวัลที่1นะครับ ถ้าหลักแสนผิดนี่ก็คือตำแหน่ง6 5ตัวข้างหลังนี่ต่อให้ตรงกับรางวัลที่1ก็ไม่มีทางถูกนะครับถ้าหลักแสนไม่เข้านะครับผมถ้าหลักแสนไม่เข้านี่อีก5ตัวนี่ตรงกับรางวัลที่ออกมันก็ไม่ถูกนะครับ มันออก9 931 931 446นะครับ เข้าเฉพาะ หลักแสนนะโอกาสที่มันจะถูกทั้ง6หลักในมันบอกได้เลยว่าเป็นไปได้ยากมากนะครับ เราก็ดู เอาไว้ประกอบการตัดสินใจแค่หลักใดหลักหนึ่งก็ได้นะครับนี่หลักแสนอย่างที่ผมบอกว่ามันก็สำคัญนะครับ เวลาจะไปเลือกซื้อสลากนะครับถ้าสูตรที่มันลงให้นี่มันเข้านะครับอย่างน้อยๆท่านผู้ชมก็จะรู้เลยว่าเวลาจะไปซื้อสลากก็ต้องดูหลักแสนเป็นหลักนะครับว่า เลข9เวลาจะซื้อต้องติดเลข9ไว้นะครับนี่ มันออกมันก็มี9ไหมครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะ แต่ตัวอื่นนะมันไม่ถูกนะครับก็ผิดไปนะครับ ส่วนหลัก10บนหน่วยบนที่ชน2สูตรนะครับ เข้าเฉพาะสูตรที่1นะครับ 4 4 4 6 4 4 6 เข้าเลข4ในสูตรนี้ในตำแหน่ง หลัก10แต่อีกสูตรหนึ่งไม่เข้านะครับหลุด แต่สูตรที่ผมทำสถิติไว้เนี่ยมีสูตรที่เข้าอยู่นะที่เป็นเลข6เดี๋ยวผมจะเอามารวมกับสูตรนี้ให้ดูอีกทีนะครับ ดังนั้นเข้าเฉพาะสูตรนี้ในสูตรที่1ใช้หมื่นบวกพันบวกร้อยบนบวก2นะครับ งวดใหม่ก็ไม่น่าจะยากนะ หมื่น 931นะครับ931 4 4 6 หมื่นพันร้อยบวก2ก็จะได้3บวก1บวก4บวก2นะครับ3บวก1ได้4 4บวก4ได้8 8 9 10นะครับได้10ได้0 0กับ1นะครับได้0กับ1 0 1นะครับ คาดว่าน่าจะมา10บนหน่วยบนในงวดถัดไปก็คืองวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับน่าสนใจเนาะ01ส่วนสูตรที่2ที่หลุดไปหมื่นบวกพัน หมื่นบวกพัน3บวก1ได้4นะครับได้4ได้4 4จะต้องบวก6 4บวก6ได้10ได้0ก็ไม่รู้จะกลับเข้ามาเดินต่อหรือเปล่านะครับก็ถ้าดูจากนี้ก็จะมีเลข0ที่ตรงกันนะครับ มีเลข0ที่ตรงกัน เลข0ในงวดที่จะถึงนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต้มรวม3ตัวบนก็หลุด3ตัวบน8ชุดตรงก็ไม่เข้านะหลุดหมดนะครับ อันนี้ออก4 4 6พอจะเลือก ก็ไม่ถูกนะครับก็หลุดหมดนะครับหลักร้อยที่เป็น2ตัวสูตรเดิม มี4 5อีกสูตรหนึ่งผมก็ไม่ได้เลือกมานะครับมันเข้าหลักร้อยที่เป็นเลข4 2ตัวบนนี่ก็หลุดนะครับหลุดหมด มีวิ่งบนที่เป็น3 4นะครับ วิ่งบนง่ายๆ3 4ตัวนี้อยู่ เข้าหลักร้อยหลักสิบนะครับ4 4 6นะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมใช้เป็นตัวเด่นในชุดสรุปก็คือ3 4สูตรนี้นะครับมาจากสูตรนี้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ร้อยบนบวกหน่วยบนบวก9นะครับ4 4 6 4 4เอาหลักร้อยบน บวกหน่วยบนนะครับจะได้4บวก6บวก9 4บวก6ได้10 10บวก9ได้19ได้9ได้0นะครับ0โผล่มาอีกแล้วนะครับ งวดนี้0เป็นเลขเด่นนะครับบอกไว้ก่อนนะ0งวดนี้เป็นเลขเด่นนะ วิ่งบนเก่านะครับ มี90แล้วก็10หน่วย10หน่วยบนนะครับ มันได้01นี่ผมจะจด ทำเป็นข้อมูลไว้ก่อนกันลืมนะครับ มีเลข0ที่ตรงกันนะครับนี่มีเลข0ที่ตรงกัน สูตรนี้ได้90ก็ออกแถวหลังมา3งวดติดนะ2 0 4งวดนี้จะเป็น0หรือเปล่านะครับงวดนี้จะเป็น0หรือเปล่า ก็น่าติดตามเนาะสูตรนี้ ส่วนสูตรวิ่งล่างนี่น่าจะเข้า อยู่สูตรเดียวนะ สูตรวิ่งล่าง ง่ายๆนะครับสูตรนี้นี่เข้าที่เลข4นะครับเข้าที่เลข4 4 4นะครับ วิธีคำนวณนะครับสูตรนี้ก็ไม่ยากนะเอา4 4 6 4 4ตั้งนะครับ ร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก8นะครับ ร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับจะได้4บวก4บวก4แล้วบวก8 3 4 12นะครับ12บวก8ได้20 0 1 2สูตรนี้วิ่งล่าง0 1 2นะครับ วิ่งล่างเก่า นะครับ ผมจด เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกันลืมนะได้0 1 2 0 1 2นะครับจะมาหรือเปล่าในงวดต่อไปนี้นะครับโอ้มีแต่ศูนย์นะครับมีแต่ศูนย์เลยนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ จะมาตัวไหนนะงวดต่อไปนี้นะครับ ก็ รอดูสูตรใหม่ประกอบอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ข้อมูลสูตรเก่าเท่านั้นนะครับ ในงวดใหม่มันอาจจะเข้าต่อหรือมันอาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกนำไปใช้งานนะครับงวดนี้ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับไม่สามารถทำให้สมหวังนะครับ ก็รอดูแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็มีสูตรใหม่ๆที่เตรียมไว้อีกหลายสูตรนะครับเมื่อคืนนี้ก็ ดูข้อมูลสูตรที่ทำไว้เนี่ยก็มีเข้าหลายสูตรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อย เอามาลงให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าก็จะลงสูตรใหม่ให้เลยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ